ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอชนอยนะผมวันนี้อยู่เกม ROV นะครับผมก็หายกันไปนานจริงๆผมอัด ROV ไปแล้วรอบนึงแล้วก็ รู้สึกว่าไฟล์ไม่ค่อยสมบูรณ์ผมก็เลยไปอัดใหม่ซึ่ง ผมก็หายไปนานกว่าจะกลับมาอัดตอนนี้อีกรอบก็ นานพอตัว โอเควันนี้จะมาเล่น ROV 5v5 แล้วผมก็คือ อะไรอะ คือตัวเกม 5v5 แหละไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ รอบนี้ผมใช้ไมค์ตัวใหม่เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ไมค์ของทาง Boya BY1 เนาะ BY1 ก็ไมค์ตัวนี้ไม่ได้ ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นนะก็คือมันก็ดีกว่าตัวเดิมเล่นมาหลอดได้ไหมขอเล่นมาหลอด โอเคเดี๋ยวนะไม่รู้ผมไม่ได้อัพตำแหน่งใครผมก็เล่นของผมแล้วล่ะ ไม่มีใครแย่งตำแหน่งผมผมก็เล่นนี่แหละ ไม่สักนิดไม่ ฉันเลิกตำแหน่งนี้ก่อน ทำไมเกมนี้ทำไมเวลาผมอัดผมต้องเจอทีมอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย โอ้เลือกก่อนแท้ๆช่างมันเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นเมทให้แล้วกันนะ เขาคุยอะไรกันวะ มาทำภารกิจนะเก็บรูน อ๋อมันเล่นทำภารกิจเหรอ งั้นผมก็ไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทับตำแหน่งใครแล้วอะ แล้วก็คลิปที่แล้วที่บอกว่าเหมือนเป็นไมค์ตัวใหม่เสียงอาจจะดีขึ้นก็คือดีขึ้นจริงๆแหละเพราะว่าเสียงมันดังขึ้นเนื่องจากมันเก็บเสียงใกล้ผมขึ้นได้ด้วยแล้วมันก็ตัดเสียงรบกวนได้นิดนึงคืออาจจะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยๆ เบามาก <coughs> แล้วก็เช่นเดิมมาผมไม่ได้ยินเสียงตัวเกมนะ เพราะว่า ไมค์มันเสียบตรงแจ็คหูฟังแล้วพอเสียบแจ็คปุ๊บมันก็จะตัดการทำงานของลำโพงเครื่องออกเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ยินเสียงเกมแล้ว โอเคหรือวิธีก็คือผมต้องซื้อตัวต่อแยกออกมาซึ่ง ไม่รู้ว่าทางบ้านจะอนุมัติไหมเพราะผมไม่ได้ซื้อมาคือไมค์ตัวนี้ผมบอกแล้วว่าผมต้องหาข้ออ้างเพื่อให้ซื้อมาให้ได้ ข้ออ้างก็คือผมเพราะว่าน้องผมต้องเรียนออนไลน์ด้วยแล้วคอมแล้วโน้ตบุ๊กผมไมค์มันช็อตผมก็เลย ขอแบบโอกาสแล้วละก็ คือผมได้โอกาสอะไรพ่อครับ ไมค์ Boya BY1 อ่ะเขาเคยทดสอบแล้วนะเขาให้ดีนะคือผมโปรโมทเต็มที่เลย <laughs> เนี่ยคนดี เนี่ยคนอย่างเงี้ยเราอ่ะ โอเค ผมเป็นเมจผม ผมก็ไม่รู้อะไรมากผมรู้แค่ว่าผมต้องไปเลนกลางแล้วก็ตีป้อมชนะ ก็เกมมันมีมาให้แค่นี้ตีคนตีป้อมชนะหรือไม่ก็โดนเขาตีมาก็แพ้ไปแค่นั้นแหละ เกมนะผมก็ไปเคยมันก็คือเกมอ่ะคือเราก็ไม่ควรไปเอาอะไรมันมากจะแพ้จะชนะก็ไปทำไมเครียดไปหัวร้อนอะไรกับมันเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นไม่ได้เป็นชีวิตไม่ได้ว่าเราตายในเกมเราต้องตายชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยนะเว้นมันจะเจอแบบเรื่องสุด แบบโดนลักพาตัวเล่นเกมตัวนี้ให้ชนะถ้าไม่ชนะแกตายมันก็อีกเรื่องนึงนะผมไม่เกี่ยวนะ คือผมรู้เท่าที่ผมรู้อ่ะผมเล่นเท่าที่ผมเล่น เตลวานัทวัตโอ้โหสองตัว รู้สึกดีจังเลยไปเล่นเทวนาถ ตึงตึงตึงนี่เพลงมันติดหูไหม ใช้ได้ แล้วก็ อย่าลืมนะผมเรื่องมีมคืออันนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้มีไม่ได้เพราะว่าผมอัดคลิปติดต่อจากคลิปล่าสุดเลยก็คือคลิป Minecraft Survival นะผมตัวล่าสุด ก็อัดติดต่อกันเลยคือตอนนี้ผมอัดเสร็จแล้วตัดต่อคลิป Minecraft เสร็จแล้วแล้วก็ ตอนนี้อยู่ในเราไม่ได้อยู่ในระหว่างการ export หรอกเพราะผมไม่ได้ export คลิปเร็วกว่าก็คือ มือถืออะเนาะผมมีมือถือแค่เครื่องเดียวแล้วก็คอมผมก็โน้ตบุ๊กผมก็ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอได้เก่งกาจแล้วนะอย่ามาตัดต่ออะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ผมเอามาได้แค่มาสมมติทำงานกับเรียนอะ แค่นั้นแหละ ก็มันก็ตัดต่ออะไรไม่ได้เลยผมก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ตัดต่อคือ พูดง่ายคืองานทั้งหมดอะ เกี่ยวกับ YouTube อะ อยู่บนมือถือผมเครื่องเดียวคือเครื่องนี้เลยเนี่ยเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ คืออยู่บนมือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยแบบ ไม่ได้ผมไม่ได้ไปแบบ เอาตัวนี้นะย้ายไฟขึ้นคอมนะเอาตัวนั้นแล้วก็เดี๋ยวเอาเพลงจากตรงนี้นะไปใส่ตรงนั้นนะแล้วก็ตัดต่อบนคอมไม่ผมไม่ตัดต่อบนคอมผมตัดต่อบนคอมไม่ได้ แล้วก็ต่อให้ผมคือถึงจะเป็นไมค์ใหม่แต่ คุณภาพเสียงก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นคือว่ามันไม่ใช่ไมค์แบบ ราคาหลักพันอ่ะคุณต้องเข้าใจนี่มันเป็นไมค์แค่หลักร้อยอ่ะ มันก็แค่หลักร้อยกว่า200กว่านะผม เย้ กับการที่ว่าผมไม่มีหูฟังอีก เนาะ ตายนะจ๊ะตายนะจ๊ะ เมื่อกี้เห็นแอบมีคนแบบ แอบมีคนเดินเข้ามา ในพุ่มหญ้าฉันจะไม่ออกไปหรอกฉันรู้ดี ผีทางอ๋อซานี่ทำอะไร จึ๊บจึ๊บจึ๊บตาย skill หนึ่งยิงยิงอีกนัดหนึ่ง ไม่ตายตายสวย แล้วนั่นคืออะไรอ๋อเราลืมขอโทษลืมดู ตั้งแต่ดูฝั่งนู้นโทษทีโทษที โอเค แล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มเรียนออนไลน์แล้วเนาะก็ ตั้งใจเรียนกันนะครับผมทุกคน ไม่โดดเรียนไม่อู้งานเนาะ แต่คำพูดนี้จะใช่กับเราหรือเปล่านั่นแหละแค่นั้นแหละ หายไปซะ ยืนอยู่ที่เดิมนะเมื่อกี้เห็น นี่โดนไปหลาย damage อยู่นะผม โอเคเจนาตายากลับมาแล้ว มันมีคนดักเจนาตายาอยู่ โอ้โหวิไอ้ skill หนึ่งเจเขาแรงนะ แต่ skill เจหนึ่งเจเขาจะแรงแค่ไหนแต่เราก็ skill โจมตีแล้วก็ สูงกว่าผม คือ กาลีเวทมันค่อนข้างแรงนะ skill ยิงธรรมดาเวทมันก็ปาไป300กว่า คือตีแรงกว่าพวก mage ทั่วไปนิดนึงเลยพูดง่ายๆ แต่นางยิงช้านะนางไม่ได้ยิงเร็วขนาดนั้น โอ้ไม่ตก คือไมโบย่ามันยาวตั้ง6 เมตรเลยเนาะผมก็ต้องมัดไว้แล้วพอมัดไว้มันก็หนักกว่าสายมันยาว ช่วยไม่ได้ โอเค คลิปนี้อาจจะพูดเยอะนิดนึงเพราะว่าผมหายไปนาน แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองจะเก็บกดก็เลยแบบพอได้กลับมาอัดคลิปปุ๊บผมก็จะลั่นยาวๆเลยรอเลยแล้วคุยสิพี่ เฮ้ยเรากลับมาทำคลิปแล้วเราต้องพูดให้เราต้อง แสดงอารมณ์ให้เต็มที่เรา จะต้องไม่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเสียใจที่เราหายไป จะทำให้พวกเราไม่รู้สึกเบื่ออะไรผมก็สุดท้ายก็ลั่นเต็มที่ผมรอเลยล่ะ พูดให้เต็มที่พูดให้สุดเลยอะ ให้มันสนุกกันเต็มจุดๆอะ สนุกกันเลยแหละ ใส่ feeling ใส่ความสนุกอะไรเต็มที่ สุดท้ายเป็นไงคลิปน่าเบื่อ เพื่อน ไม่มีมานะโทษครับ อย่างน้อยเราก็ save เพื่อนไว้นิดนึงนะผมก็ได้กับการที่ mana หายไปนิดนึงนิดนึงนิดนึง ไม่รู้ว่า กาลีช่วงต้นเกมก็เปลือง mana นิดหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นนะเจ๊ ดีนะที่ skill 2โดนอย่างเดียวเพราะ skill 1โดนด้วยเราตายเนี่ย คือระยะมันโกงตรง skill 1 skill 2มันควบคู่กันที่แล้ว ได้เงิน <laughs> แรงจะจัดเกิดอะไรขึ้น เหมือนเลนบนเขาคุยอะไรกันสนุกสนานไม่รู้ว่าผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรว่ามัวอยู่เขาผม คือมันไม่มีอะไรให้ทำไงผมก็อยู่ของผมไป คือมันเป็น 5v5 ก็คือมันต้องช่วยเพื่อนก็เถอะแต่ว่า หน้าที่ของผมคือการดันป้อม กับ support นิดหน่อยแต่ว่า ผมขอดันหนึ่งป้อมก่อนถ้าใครเล่นกับผมผมรู้ไว้เลยว่า ผมจะไม่ค่อย support เพื่อนช่วงต้นเกมเพราะผมจะขอดันป้อมให้ได้อย่างน้อยหนึ่งป้อมเพื่อนำเกมแล้วจะได้ไปเรียนอื่นได้อย่างนี้ไงล่ะ อันนี้ตายนะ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 ตายเนาะ1 kill ฟรีๆ GG ไม่ได้โหดนะผมบอกไว้ก่อนเลยเห็นผมเล่นแล้ว เล่นไม่เป็นนะ ทำไมไม่เล่นอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ก็อย่าบาลาผมนะผม เล่นไม่เป็น <laughs> ผมไม่ได้เล่นโหดผมไม่ได้จริงจังกับเกมตอนนี้มากเท่า Minecraft <laughs> วงเล็บเท่า Minecraft คือ ผมไม่ได้แบบเกมนี้เราต้องได้อันดับหนึ่งเราต้องได้ rank Conqueror เราต้องคือผมมาเล่นเกม ROV เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนชวน ใช่เพื่อนผมมาชวนผมก็เลยเล่น แค่นั้นแหละ แค้นมันแค้นเราอยู่มันแค้นเราอยู่มันแค้นเราอยู่ยืนในวงชั้นซี วิตาย วิตาย ชี้แม็กเอามาให้หน่อย แม็ก สักชัด ตบระยะไกลด้วย มันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็นการ คล้ายๆกับการอัปเดตภาพไม่ทันนะผมไม่อัปเดตการโจมตีก็คือแบบ เราตีไปแล้วแต่ว่า มันเหมือนจังหวะไงมันเป็นที่จังหวะก็คือเราตีไปแล้วจังหวะพอดีกับตอนที่มัน warp มันก็เลย โดน damage จากระยะไกลแทนที่จะโดนจาก ตัว คือมันเป็นข้อมูลเชิงเกมข้อมูลเชิงอะไรผมก็ไม่ได้จะ อะไรมากแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีความรู้เยอะเพราะตอนนี้ผมก็อยู่แค่ประมาณม.3 เนาะ เป็นม.3 กับการเรียนของโรงเรียนที่ไม่ได้เรียนเลย วิลืมดู นี่เราก็ดูแต่นู่นอย่างเดียวเลยโอ้ขอโทษครับเผลอกด ulti ไปเรื่อยเผลอกด ulti อุ้ยแรงอยู่นะ ulti เราแรงอยู่นะ นี่ แอซิตก เจเทลจะขอเลือดหน่อยสิ มันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้วจะไปไหน ไปไหนไปไหน support เพื่อน คืนชีพคืนมานาเดี๋ยวผม ulti พร้อมเลี้ยว ค่อยพร้อมเลี้ยว ค่อย have ulti แล้วค่อย have ulti แล้วค่อย have ulti แล้ว เอาไป ชีไน easy เอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เกมนี้โอกาสชนะเยอะอยู่นะ จากรูปแบบของ teamfight ก็น่าจะพอสู้กันได้นะก็เล่นกันเป็นตี้เล่นกันสนุก คือผมไม่ได้จริงจังกับเกมอ่ะผมก็ดูเกมไม่ค่อยเป็นอะไรพวกนี้ ตาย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  ตาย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  ผมเอา carry ก่อนอะปกติอะ เพราะอะไรเหรอ carry มันตีแรง มันตีไกลได้ไงถ้ามันตีแรงผมก็เวลาเปิด ulti แล้ว carry อยู่ในระยะก็ยิง carry ให้ได้ก่อนอะ เพราะอะไรมันหลอยผมเก่งพวก carry เนี่ย fighter ก็ปล่อยมันไปเถอะเพราะเดี๋ยวถ้ามัน fight ไม่ไหวมันก็ถอยไปเองอะแต่ carry คือมันถอยได้แล้วมันก็ยิงย้อนกลับมาได้ มันแล้วแต่ตรรกะหรือวิธีคิดของคนนะครับผมมันก็วิธีคิดก็ไม่เหมือนกันเนาะ นี่ดูความแรงนี่สิโอ้ฟินทะเล แน่นอนเกมนี้ข้าพเจ้า assist เยอะแน่นอน เพราะอะไรเหรอ ดูเลย ไม่อยากให้มันมาล็อกผมนะ ถ้านางนั่นมาล็อกผมนี่ตายนะเพื่อนชอบลุมตีด้วย นี่เขาไฟกันนะเขาไฟกันนะไฟกันนะ ไฟกันหรอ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 ถอยแล้วค่ะ ถอยสิครับรออะไรถอยเพื่อนถอยเอาวิ่งเขาอยาก โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายหนึ่งเอง kill ก็3 assist สูงถึง6เลย แต่ทั้งเกมผมก็ไม่ได้ assist เยอะมากก็แค่เยอะเกือบที่สุดของทีมนะ เยอะเป็นอันดับ2ของทีมพูดง่ายๆนะ จริงๆผมควรซื้อดูดเลือดนะ แลกกับอะไรดี คือตอนนี้อยากได้ดูดเลือดเพราะว่า เวทนางมันโหดไงเวทนางมันแรงแล้วเจอดูดเลือดทีนึงก็คือนางก็เลือดเต็มง่ายๆอ่ะแบบ คือผมพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะผมก็อยู่ที่การพิจารณาของคนนะผม เนี่ย ไม่ให้เราช่วยเนี่ย ติ assist เดี๋ยว สาวนี้ถอยก่อน นิดถอย เดี๋ยวเราเป็นตอนล่อเลนกลางให้เอง Come on come on come on โอ้ baby มันเอาฉันเลี้ยวมันเอาฉันเลี้ยวมันเอาฉัน ตายในวงเวทของฉันซะ มันเล็งฉันอยู่มันเล็งฉันอยู่มันเล็งฉันอยู่ ไม่มีคนตาย ตายน่าจะเจ๊คนนั้น ตายค่ะ สวย assist ล้วนๆเลย พี่อย่างน้อยก็ยกตี้อ่ะ ทีนี้ขอ เลือดหน่อยจะเอาเลือด ขอเลือดหน่อยนะ ขอเลือดหน่อยนะพอดีว่าช่วงนี้กำลังขาดแคลนกำลังขาดของ ขอเลือดหน่อยถ้าทางจะไม่ได้นะ จะสภาพแล้วเนี่ยมันไม่เลือดวะ นี่ มันไส้สาซะหน่อย ไม่โดนสักตัวเชื่อผมดิ13 นาทีแล้วเกมเดียวสุดยอด อู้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  เนี่ยไม่ให้เลือดเราเลยโหดร้ายงอนแล้ว ว่าแต่ทำไมได้เลือดเรื่อยๆเลย ผมมี skill ฟื้นฟูเหรอ ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้เล่นโหดผมไม่ได้เล่นเป็นผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้น อย่าเข้ามานะ อย่าได้เข้ามาเชียวนะ นี่เพื่อนฉันนะอยู่ตรงนี้ด้วย วางตรงนี้แหละไปละค่ะ เดินมาสิ <laughs> ตาย ตายแน่แน่จริงก็เข้ามา โอ้เหรอแน่จริงก็เข้ามาไม่ใช่ละ มีใครอยู่ในนั้นไหม โอเค เนี่ยเลือดเต็มแล้วเนี่ย ยังไม่มีดูดเลือดเลยซ้ำไปฮะ1,600โอเคในของใครดูดเลือดแล้ว ยังไม่มีดูดเลือดแต่เลือดก็เต็มแล้วนะเนี่ยดูดีนะก็ยิงป้อมแรงอยู่นะ ไม่ใช่ของเล่นนะนางอ่ะ ไม่ใช่เล่นเลยนะ ไม่ใช่เล่นเล่นเลยนะ ขอสักหน่อยสิขอสักหน่อยสิมาสิมาสิมาสิเออ ตายค่ะ <laughs> ยืนในวงเวทที่แช่ขนาดนั้นตายสิคะรออะไร ป้างก็ให้เวทมันก็แรงนะ <laughs> อาการคลั่งเริ่มมี โอเคขาดอีก730ผมได้เลือดละผมได้ดูดเลือดละ อันนี้คือยังไม่มีดูดเลือดแล้วก็ดูดได้หัวขนาดนี้ก็คือสุดยอดละ แล้วก็ skill ฟื้นฟูนี่ผมไปได้มาจากไหนนะเอ๊ะหรือว่าตัวนี้หรือเปล่า จะฟื้นฟู HP และ MP อ๋อตัวนี้ไงนี่เนี่ยตัวนี้ 1% ทุก1 วิ ก็ว่าอยู่ว่าผมทำไมถึง heal ได้อ๋อ Dark Slayer skill เป็น buff ที่ติดมานะผมก็ไม่รู้ทำไมถึงได้ buff มานะเพื่อนมาฆ่า Dark Slayer อ๋อมันฆ่า Dark กัน ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ตามเกมอ่ะคือผม เป้าหมายของตัวเองคือไล่ kill แล้วก็ support เพื่อนแล้วไม่ได้ดูเลยว่าเขาทำอะไรกันบ้าง จ้าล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 า support อะใคร support ด้านหลังอะ support ด้านหลังอะ ตายซะ เน้นสีนวล ตายตายกันให้หมดตาย ตายแทนเนี่ยตายว่าแล้วจะเหลืออะไรล่ะ <laughs> เชอรี่ยิงเร็วกว่านะมันยิงเร็วกว่าแรงกว่าด้วย ถอยครับถอย มันเอาป้อมกลางแล้วป้อมอื่นก็มีไม่เลือก เฮ้ยอย่างน้อยเกมนี้ผมก็ไม่ได้ตายคนแรกใช่ไหม คือปกติเวลาผมเล่นผมมักตายคนแรกอะไม่รู้เป็นไร first blood มันเป็นแบบ เหมือนเป็นสิ่งที่ ต้องทำให้เป็นชีวิตจิตใจอะ แบบเข้าเกมมา first blood ต้องเป็นข้าต้องเป็นผู้แจก first blood ให้ได้เย้ แล้วสุดท้ายก็ first blood <laughs> ไม่รู้ว่าเก็บตัวแล้วก็ไป first blood อะ เล่นเล่นกับเพื่อนจะเป็นงั้นด้วย ทำไมรู้สึกเหมือนคลิปหลังๆมาแล้วค่อนข้างดีดเลยแบบ นิสัยอารมณ์มีการดัดทรงดัดเสียงนี่น่ามาใส่ ตอนแรกไม่เป็นไงมาเป็นช่วงหลังเนี่ย แต่คลิปมันจะน่าสนุกช่วงนี้แหละ เพราะมันกำลังเป็นบ่อย เอามัน โอ้เราลืมดูจอนู้นน่ะเพิ่งเกิดมาแท้ๆเสียดายครับ พี่ครับจะเพิ่งดันป้อมครับ กั้นเลนก่อนครับ เดี๋ยวนั้นไม่แข่งแล้วทำไมวัด อ๋อเหมือนซันนี่กับเทลเขาจะมีอะไรบางอย่างกันอยู่นะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ตายนะจ๊ะตายนะจ๊ะ <laughs> ทำตัวเอง ความหิวเป็นเหตุสู่ความตายนะคะ ไม่ว่าจะหิวในทางไหนก็ช่างหิวในทางที่ถูกต้องแบบหิวทั่วไปหิวปวดท้องหิวข้าว <laughs> แม่ครับผมหิวข้าวผมอยากกินข้าวแล้ว หรือไม่ก็เป็นการหิวแบบหิวคิวหิวต้องการ หิวที่หมายถึงความต้องการแบบไง คิวฉันต้องการคิวฉันต้องได้คิวไอ้นั่นมันจะตายแล้วจะเอามันให้ได้ ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ยอมนะผม ก็หิวกัน ในทางที่แบบ นะ ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยกับฟ้า ก็ไม่มีใครนี่หว่า ไม่มันเหมือนมันโล่งๆไงเพราะว่าอ๋อ แก๊งแกอยู่ตรงนั้นกันใช่ไหม งั้นขอไปตัวหนึ่งแล้วนะ อย่าได้เดินเข้ามา มีคนโง่เกือบได้คิวฟรีละ ถ้ามันเดินให้มันอยู่ต่อก็รู้เลยเห็นใช่ไหมมันแรงแค่ไหน ตายนะเจ๊ skill หนึ่งนี่แหละ the best ของโกงนอกจาก skill ulti แล้วก็มี skill หนึ่งแหละ นี่จริงก็เหยียบสิ เหยียบวงนั่นเลย หรือใครจะเล่นกับฉัน แม่นางเทวนาถอยากได้สักคิวไหมจ๊ะอยากตายสักดอกไหมจ๊ะ ไม่ได้คิวอะจอไม่โดน คือมันไม่ได้เล่นง่ายครับเนี่ย รู้สึกเหมือน late game มันจะไม่ค่อยได้ไปบุกเท่าไหร่เนาะ19 นาทีแล้วเพื่อนรีบๆจบเกมหน่อยเราไม่มีเวลาพอแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องปิดคลิปแล้ว คือเกมก่อนพยายามทำ2คลิปไงเกมนี้ท่าทางจะไปไม่รอด ตายซะ ชิไน ชิไน ชิไนไม่น่าหิวเลยนั่นไงไหมเนี่ยผมบอกแล้วความหิวเป็นเหตุในความตายเนี่ย <laughs> พูดเองโดนเอง โอเค ซื้อเป็นเวทนะผมอันนี้ขายทิ้งไป ไม่รู้อ่ะมันเป็นความถนัดในการซื้อของ ซื้อของโง่ก็ขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเป็นขนาดนั้นเนาะ โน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 ชิไนชิไนชิไน เอ้าตีไม่ตายแล้วปล่อยมาเดินวัด อ๋อกลัวเจนี้ ทุบมันคลิปตีเจให้ตาย รู้สึกเหมือนจะมี ดูดเลือด เทมีดูดเลือด skill จาก โอเมีย เอลนอก็จะ โอ้มีดูดเลือดใหญ่ด้วย เพื่อนนะครับ21นาทีแล้วครับผมจะต้องจบคลิปแล้วครับเดี๋ยวคลิปยาว32นาทีแต่ผมลงไม่ได้อีกมาโท เกมนะที่ส่งผม32นาทีมันก็50มั้ง ไม่รู้ว่าเกมมันตึง โดนเกาะไปโอ้เลือดแทบไม่ลด แต่ว่า skill หนึ่งผมเจาะนานนั้นไม่ได้ น้องงั้นก็น่ากลัวแหละเพราะว่า มันเป็นตัวที่เลือดเยอะจริงๆเนี่ย ว่าแต่ทำไมพี่ไปอยู่ตรงนั้นเต็มเลยฮะอ๋อ เข้าใจเหตุผลแล้วอ๋อ แปลว่ามันต้องอ๋อเดี๋ยวผมต้อง คือเวลาเล่นอ่ะผมต้องดูทั้งจอดูทั้ง map ไปพร้อมๆกันไง คือต้องดูทั้งปลายทางว่ามันจะยิงโดนอะไรไหมหรือว่าต้องดูจอด้วยว่าเอ้ยถ้ายิงโดนแล้วมันจะ ต้องดูจอด้วยว่ามันจะมีตัวอะไรมาดักระหว่างทางเราหรือเปล่าเงี้ย เอามัน อย่าทำร้ายฉันเลยอย่าทำร้ายฉันเลยงั้นก็เอาอันนี้ไปกินดูดเลือดรัวๆละ จวดให้จวดนะครับถอยนะครับรอเลยละ จวบ จวบให้ดูดเลือดคือดูดเลือดดูดเลือดตาย แรง <laughs> ใครจะอยู่ใครจะไป ไฟตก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  สวยก่อตายเกิดไหมไม่มี เอรันดอร์จะเกิดแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ด้านล่างก็โดนป้อมนี้ ผมว่าผมน่าจะแพ้นะ เกมนี้ผมว่าผมน่าจะแพ้ไม่น่าจะไปสู้อะไรไหว พอดูจาก late game แล้วมันค่อนข้างจะเสียเปรียบแล้วผมก็คือต้นเกมแล้วก็ชนะกันก็สู้กันได้แต่ late game ดู ไปไม่รอดเนาะ แล้วก็ขออีกชิ้นหนึ่งผมยังไม่ได้สักทีเนี่ย อ๋อมันอยู่ กับ Abyssal Dragon กันหมดเลย เอาป้อมหน่อยจ้าใช่ครับช่วยกันเอาป้อมหน่อยครับ ป้อมที่หมายถึงแบบเป็นอุปกรณ์นะไม่ใช่ป้อมนะครับเดี๋ยวไม่เอานะครับไม่อยากไม่โยงเข้ากันเลยนะครับไม่โยงนะครับไม่โยง ไม่ดีนะครับผมตีกันเลยหมดละ โอ้ โอ้ ว้าว It's amazing. Oops นั่นอะไร นั่นอะไร เอ้า โอเคงั้นไม่เป็นไร อุ้ย ไม่ตายไม่ตายเหรอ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 ตายไปซะ ฮิวทีมคืน โอเคมันหายไปแล้วบุก บุกแล้วบุกแล้วรอเลยล่ะบุก บุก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  ใครมันกล้าอยู่ข้างหน้าใครมันกล้าอยู่ข้างหน้าล่ะ กล้าเหรอกล้าเหรอ สาดเข้าไปให้เต็มที่ จึบจึบหลอย บุกแล้วครับรอเลยแล้วครับบุกบุกป้อมแล้ว ดีดีอย่าให้ เย่ชนะ เนาะ ทัน deadline เนี่ยทันเวลา เย่ไม่ใช่ deadline สิ dead time เวลาตาย โอเค ก็นะครับผมก็เกมนี้ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยก็ คลิปนี้คงจะ ตัดลง วันนี้แหละเพราะว่าผมก็เหลือเวลาอยู่ เสียงน้ำจากไหน โอเคก็สำหรับคิดเห็นยังไงนะผมกับการเปลี่ยนมาใช้ไมค์ Boya BYM1 ทำให้แบบอัดเกมได้เสียงดังขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วก็ acting ของผมที่ดูท่าทางจะมีความแบบ ดีดอะไรพวกนี้โอ้ MVP ด้วยแล้วผมก็ อย่าลืมเรื่องมีมนะผมรอรับมีมเรื่อยๆนะแอนิเมชันมีผมรอรับเรื่อยๆเลย ผมรอมีมาเรื่อยๆผมก็จะไปทำแอนิเมชันให้นะสำหรับใครที่อยากทำนะผมก็บอกมาได้เดี๋ยวผมจะไปทำให้จริงๆวันนี้ผมอยากจะทำภารกิจอื่นเพิ่มเลย ก็ เนาะ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ thanks for watching and see you again later. Goodbye.